สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือนะครับใช้นิ้วจิ้มลงไปหายเป็นสีแดง จากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะฮะหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับเวลาหนูลงคลิปวิดีโอนะฮะคลิปวิดีโอก็จะไปแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของ YouTube ของทุกท่านเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะ พามานะครับเป็นการคำนวณนะครับทดลองสูตรใหม่นะฮะของผมเองนะฮะ จะจับนะครับรางวัลนะครับ แต่ละรางวัลนะครับของผลฉลากในงวด ตั้งแต่วันที่นะครับ วันที่หนึ่งนะครับ วันที่สามสิบครับเดือนธันวาคมหกสี่นะครับแล้วก็มาในส่วนของวันที่สิบเจ็ดนะครับเดือนมกราคมหกห้านะฮะ คำนวณนะครับเป็นช็อตช็อตไปเลยนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขอนะครับทำเป็นแนวตั้งนะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้นะฮะเป็นการทดลองนะครับคำนวณสูตรใหม่นะฮะ รางวัลนะครับที่หนึ่งนะครับผลฉลากของวันที่สามสิบเดือนสิบสองนะครับหกสี่นะครับได้แก่นะครับรางวัลนี้นะฮะเป็นรางวัล ที่หนึ่งนะครับ หมายเลขก็คือแปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปดนะฮะ แล้วมานะครับเปรียบเทียบนะครับเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับ ของวันที่นะครับสิบเจ็ดเดือนหนึ่งหกห้านะคะก็มีแปด แปด แล้วก็ศูนย์นะครับแล้วก็ เป็นหนึ่ง ห้านะครับ แล้วก็เก้านะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะพามานะครับเป็น คำนวณนะครับของ เดี๋ยวตัวนี้ผมเขียนกำกับนิดนึงนะฮะของตัวนี้มันเป็นของวันที่นะครับ ตัวนี้สามสิบนะครับ สามสิบหกสี่นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเดือนหนึ่งหกห้านะฮะ จะสังเกตว่านะครับ ทั้งหมดหกหลักนะฮะ นี่นะครับทั้งหมดหกหลักนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับหลักเริ่มต้นนะครับก็คือหลักหน่วยนะฮะ ก็เป็นนะครับ หลักหน่วยก็คือแปดนะครับก็เห็นไหมครับเป็นแปดกับแปดนะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่านะครับ ตัวเลขก็จะมานะครับที่แปดนะครับ ตัวนี้เอาเป็นสูตรนะครับ สูตร ลดจำนวนลงนะครับท่านผู้ชม ก็คือนะครับก็จะได้ออกมานะครับ เป็นเจ็ดนะฮะ แล้วตัวนี้นะครับ สิบนะครับหลักสิบนะฮะก็จะมีหนึ่งกับแปดนะครับ ก็นะครับตัวนี้นะครับเป็นสูตรนะครับที่จะ ลดจำนวนลงนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็จะได้เป็นเจ็ดนะฮะ ตัวนี้นะครับเก้ากับศูนย์นะครับก็จะได้ออกมานะครับเป็นแปดนะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีข้างบนนะครับ หลักพันนะครับก็จะมีในส่วนของศูนย์นะครับกับหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ครับก็จับจำนวนนะครับขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นหลักพันนะครับมันก็เริ่มเยอะขึ้นนะฮะท่านผู้ชม แล้วในส่วนนี้นะครับก็คือนะครับ หลัก หมื่นนะครับท่านผู้ชมหลักหมื่นนี้ก็ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็น ตัวเลขขึ้นนะฮะท่านผู้ชม และต่อมานะครับก็เป็นนะครับ หลักแสนนะครับ หลักแสนนี้ก็คือแปดกับเก้านะครับจะสังเกตว่าหนีไม่ห่างกันนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่านะครับ แบ่งแต้มออกมานะครับก็ถือเป็นแปดนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสูตรคำนวณของผมเองนะครับก็ใช้วิจารณญาณนะครับของแต่ละบุคคลเลยนะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับมาดูนะครับเป็น นะครับ รางวัลนะครับเลขท้ายสองตัวกันบ้างนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวนะฮะของวันที่นะครับสามสิบเดือนสิบสองนะครับก็คือในส่วนของ นะครับ ก็คือสามหกนะฮะ แล้วนะครับเป็นรางวัลนะครับเลขท้ายสองตัวของวันที่สิบเจ็ดนะครับเดือนหนึ่งก็คือนะครับเก้าสองนะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้นะฮะ อันนี้นะครับอันข้างบนก็คือของวันที่สามสิบนะครับหกสี่นะฮะ ตัวนี้นะครับข้างล่างก็คือของวันที่สิบเจ็ดนะครับเดือนหนึ่งนะครับหกห้านะฮะ นี่นะครับ สูตรนะครับตัวนี้นะฮะก็ถือว่าตัวเลขหกกับเก้านะครับก็เป็นตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นตัวเลขค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจากตัวเลขจะเพิ่มนะครับจะสังเกตว่าตัวเลขเพิ่มจำนวนนะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่านะครับขอใช้สูตรนะครับเป็น นี่นะครับ ไปก้านนะครับลดจำนวนนะฮะก็คือจะได้มาเป็นแปดนะฮะ แล้วจากนั้นนะครับก็จะลดจำนวนออกมาอีกนะฮะท่านผู้ชมมาในส่วนของ หกกับสองนะครับก็จะได้ออกมานะครับประมาณ เป็นแปดห้านะฮะท่านผู้ชม ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสิบนิ้วนะครับประกบพนมมือนะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ